และต้นโพ รากก็ชอนชัยไปทั่วเลย เสาหลักกำแพงอะไรก็หายหมดแล้ว ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้นานๆนะ จะยิ่งใหญ่แผ่เป็นวงรัศมีไปทั่วยาวไปหมดเลย แล้วก็จะใหญ่กว่านี้เอาออกก็ลำบาก และความยากของการตัดต้นโพเลยนะหนึ่งยาง สองต้นโพค่อนข้างมีน้ำหนัก ดูดิ ดูหน้างานดิ แล้วขนทิ้งหลายรอบเพราะว่าเนื้อไม้มันหนักเป็นตึกตึกตึก
ไม่สงสัยว่าทำไมไม่ใช้เลื่อย
อยากออกกำลังกายอ่ะ สามต้นโพเป็นต้นไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์ในความเชื่อคนไทย ก่อนจะตัดก็ต้องทำพิธีหรือไหว้ก่อนเพราะคิดว่ามีเทวดาหรือผีมาสิงอยู่ บางคนก็เชิญพราหมณ์มา แต่สำหรับผมแล้วไม่ต้อง เพราะผมเกิดวันเสาร์ ตัดได้เลย ใครที่ไม่ได้เกิดวันเสาร์ระวังนะครับ อย่าทำแบบนี้ พระอินทร์ <laughs> ไม่เอาไม่เอาพระอินทร์น่ารักดี นี่ พระเอ๋ เอามันมาปล่อยไงมันจะได้อยู่ที่ดีๆห่างไกลผู้คน ตรงนี้แหละ ปล่อยตรงนี้แล้วกันนะไป ไปเลยไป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 ครับไป ไปครับไปครับไป ไปแล้วบ๊ายบาย ไป